ข่าวด่วนไม่ใช่ข่าวลือ แต่เป็นข่าวจริง สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาช่วงนี้ ตึงพอๆกับเชือกที่มัดของในตลาดนัด รัฐบาลก็เลยไม่รอช้า ส่งเจ็ดแบงก์รัฐเปิดโหมดสินเชื่อฉุกเฉินดอกเบี้ยต่ำพักหนี้ได้อีก ใจป้ำไม่ไหว
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
ช่วงนี้เหตุการณ์ไม่ปกติ ประชาชนเกษตรกรผู้ประกอบการหลายพื้นที่เจอผลกระทบทั้งค้าขายสะดุด สินค้าตกค้าง รายได้หาย บ้านพัง แบงก์ก็เลยลงมาช่วย งานนี้มีเจ็ดขุนพลแบงก์รัฐลงสนาม ก็ได้แก่หนึ่งธนาคารออมสิน สอง ธนาคารธกสเพื่อเกษตรกร สาม ธนาคารธอสเรื่องบ้านต้องยืนหนึ่ง สี่ ธนาคารธพวเพื่อ เอส เอ็ม อี ห้า ธนาคารทสนส่งออกและนำเข้า หก ธนาคารอิสลาม และ เจ็ด บสย หรือประกันสินเชื่อธุรกิจ เดี๋ยวเรามาไล่ทีละมาตรการแบบภาษาชาวบ้านนะ หนึ่ง สินเชื่อฉุกเฉินธกส ก็จะให้วงเงินเสริมค่าใช้จ่ายครัวเรือน อุปโภคบริโภคสำหรับเกษตรกรและก็ครอบครัวที่เดือดร้อนจริงๆ สอง ดอกเบี้ยต่ำธนาคารออมสิน วงเงิน สองหมื่น บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำ กู้แบบไว กู้แบบใจ เอาไปใช้จ่ายหรือว่าเริ่มอาชีพได้เลย สาม ซ่อมบ้าน ซ่อมใจ ธนาคารธกส กู้ได้ถึง ห้าแสน บาท ดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสองต่อปี สูงสุด สิบห้า ปี สำหรับซ่อมบ้าน เครื่องมือทำกินแล้วก็ชีวิตที่พังจากภัย สี่ ฟื้นฟูธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือผู้ส่งออกก็จะได้แก่ธนาคารธพว ธนาคารทสน และก็ออมสิน เปิดสินเชื่อเพื่อพลิกกิจการช่วยยืนหนึ่งสู้ตลาดอีกครั้งหนึ่ง และ ห้า พักหนี้เพื่อหายใจหายคอได้ทัน ก็จะมีธนาคารออมสิน ธนาคารธพว มีพักชำระเงินต้นบวกกับลดค่างวด ขยายระยะเวลาได้ด้วย ใครอยากจะกู้ก็ต้องกู้ให้ผ่านในครั้งเดียว เริ่มจากคุณก็เช็คเงื่อนไขครบซะก่อนนะ ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ หรือว่ามีรายได้ลดลงจริง สอง เตรียมเอกสารให้เป๊ะเลย สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานรายได้ หรือเหตุผลที่รายได้เนี่ยลดลง หรืออาจจะเป็นใบแจ้งหนี้ก็ได้นะ กรณีขอพักชำระ และ สาม ถ้ารายได้ไม่แน่นอน หรือรายได้ไม่แน่น แนะนำเลยนะ ให้แนบภาพธุรกิจ หรือว่ากิจกรรมที่ทำอยู่ หรือขอให้บสยเนี่ยช่วยค้ำสินเชื่อ พูดจริงๆ พูดตรงๆนะ ไม่อ้อมค้อมกับแบงก์ อย่าแต่งเรื่อง เพราะว่าถ้าเขาตรวจเจอเนี่ยนะ ก็จะหลุดทั้งระบบเลย คำถามยอดฮิตแล้วควรกู้ไหม กู้ได้เลยนะ ถ้าคุณเนี่ยต้องการเงินหมุนฉุกเฉิน ถ้าคุณมีรายได้ที่มันหายไป และต้องใช้จ่ายประจำวัน และถ้าคุณมีแผนการใช้เงินชัดเจน อย่างเช่น ซ่อมบ้านทำกิน แต่ คุณอย่าเพิ่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะเอาไปซื้อ iPhone รุ่นใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณกู้แล้วไม่มีแผนใช้จ่าย มันก็เสี่ยงที่จะจมดอก และถ้าเกิดว่าคุณอยากกู้แค่เพราะว่าคนอื่นเขากู้แล้วก็ใจคุณไม่พร้อม นี่คุณก็ไม่ควรจะมานะ ฉะนั้นการกู้ฉุกเฉินเนี่ยต้องฉุกเฉินจริงๆ ไม่ใช่ฉุกใจเพื่อจะซื้อของออนไลน์เจ็ดแบงก์รัฐมาเต็ม ใครเดือดร้อนก็อย่ารอช้า ไปที่สาขาแบงก์ใกล้บ้าน หรือโทรสอบถามได้เลย มีเจ้าหน้าที่ช่วยแนะแนวทางให้ชัดเจน หากไม่แน่ใจจริงๆเนี่ยเริ่มจากการโทรไปธนาคารก่อนนะ หรือไปที่เว็บไซต์ของแต่ละแบงก์ได้เลย
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ